ยกมานี่ดกแม่นบ่จุดเชิงลวดหน่อยนึง เพิ่นวางคองใส่บางนี่แม่นแม่นบางนี่บ่เชิงลวดนิดนึงนี่
10 เซน
คอ10กับจุด4บ่ แม่นบ่จุดลอดนี่บ่
นวลคอเท่าไหร่
10 10 10
ฮะ
ถือกันเนาะ
10อะไรจุด
โอ้ยนี่ละเอามา
เขาจุดเท่าไหร่
จุด3 เซน
3 ครึ่ง
3 ครึ่งครับบ่ต้องเอา4เต็มหรอก
จุด
นั่นละ
พี่สันบอกว่าอะไรนะ ที่หาไอ้ว่างๆมั้ง หาง
มันลืมกันบ่พอ ขอบนอกหักขึ้นรถไอ้ที่เหลือ
มันอร่อย เอาไหมคะเรามาแค่สอง
สบายสบายบางบิน
ไปไหนอะแกง
หันหน้าให้พ่อดูดิ
น้ำแกง น้ำแกง ลูกเองเดินไปมุดทั่วเนี่ยเขาไปหาพี่ตั้นเขาอ่ะ
ป๋าลูกป๋าแต่งฮาโลวีนมามันถึงนี่วะ
ส่งไฟไปจุดได้เลยจริงยก
เขาไปหาพี่ตั้นเขา จ้า1,400,000
กระถินนะ
อยู่อันนั้นอ่ะ
ยกเบียร์เฮาบ่มันเช้าเย็นเลย
ตั้นอยู่ตรงไหนแกงก็จะไปตรงนั้น
ไป ไปขึ้นฐาน
เล่นกับน้องหน่อยลูก
อะไรยัง
สองยี่ล่ะลมนิ่งเหรอ
เอาน้องไทยพอนะไม่ต้องบวก
ซื้อขนมให้น้องเกม
บักกี้ก็เตะก็แดกของแนวอะไรมันพอเจ็ดรอบ
ซื้อขนมไปมาไปมาซื้อของเล่น
เมื่อก่อนขอแมวยังมาขอพอ
ไป
ชื่อยางคือชื่อยาง
ไหลสุดแดงนกไปวัน
ไหน
โอ้ยไปเลยเว้ย
หัวหน้าใหญ่
หน้าใหญ่ออกเอง
นี่หัวหน้าใหญ่แบกขับประพานก็ไต่บักขับ
น้องชาย16575ครับน้องชาย
เอามาเรื่องน้องค่าย
เอาผ่าที่สุดดีกว่า ออกบนอ่ะ
165 175ครับน้องชาย
เอาเรื่องน้องค่ายเลยครับ65 75ผู้แข่งไผ่บอกละ
แข่งก็เข้มหรอมั้ง หมดความประทัน
เข้ม ผู้แข่งตัวอยู่บ่บ้างเนี่ย โอเครับทราบ ครับน้องชาย65 75พร้อมแล้ว ขอให้โชคดีครับน้อง1 2 3ไป ไปแล้วครับ เอาเมียไปได้เลย โอ้ยจะเข้าออนไลน์
โอ้ยคือไหลแห้งแท้
มาแล้วมาเดี๋ยวรถเราเอ้ย ว่ากันนี่มา ถ้าได้110วิอ่ะ65 75ไปไหวดอกไม้เอ้ย
กลมบักแห้งหนึ่ง
120ไปเลย
ไหลหนึ่ง
ขอตังปู่มา
จ่ายค่าหาง
จ่ายค่าหางด้วยทำบ้างด้วย ค่าเล่นด้วยเดี๋ยวนะ
เพราะว่าเล็กมันเลยพอดีเดี๋ยวเล็กน้อย
ค่าเล่น อย่าไปเล่นนะ
เล็กไอแดนน่ะเล็กไงสีหูเอาเป๊ะเลย
ปู่บอกว่าถ้าเป็นของการต้องจ่ายค่าหางเองนะ
แก้แต่หัวมันเหรอไม่ค่อยมือกัน
ดูแล้วก็ฝากปู่วินไว้ใช่ไหม
ต้อง
ต้องไปทำงานอีกแล้วเนี่ยเสียดอันนี้ต้องไปลากสายยางช่วยปู่วินกรีดยางลำไยเนี่ย
จ้าว่าเนี่ยเอา ได้ผมของงานของกระทินได้นี่
ไหวล่วงเลยป่ะ
ไม่ยาวดอกกูใส่ยามากเต็มยาว
ชาวเครื่องไหม
นี่ กระปูนี่
นั่น เงิน จ่ายค่าหาง
เอามันถอยรถไปไหนมันก็บ่บอกเขาให้ไปเอาไป
ไป
ตอนแรกมันจอดรถไปพูด
ท็อปบ่
เอาไปเล่นเอาไปเล่น
ก็เหลือ200
อะไรวะ ปู่ให้แล้วเหรอ
เขาสั่งอันนี้เขาสั่งไปเลย23อ๋อเหรออุ้ยเกิดเดือนเดียวกัน กับอันนี้เลยกับนี้เลยเกิด15 พฤศจิ ก็ฝาเมื่อคืนนี้เอาไว้ไหนวะมึงจะเอาไปแลกแก้ว ซื้อเบียร์แลกแก้วนะทางนู้นน่ะ
เดียวเว้ย
คือดื้อเขาว่ะนัดคือดื้อเขาว่ะ
อ่ะ
เห็นชื่อข้างหลัง ทีมงานรถแห่มรกตนะ เมื่อที่ทีมงานลงไปเอา
นึกว่าทีมงานเรา
รุ่นคือดื้อนะครับ145แพ้เดียวครับคือดื้อเอารุ่นคือดื้อไว้ครับ45แพ้เดียวบักคือลู เอาไล่แตกๆครับ สาวแหล่ เอาเพิ่งใจ130เอง
ใครจะช็อต
กัดเหรอ
กัดช็อต
นี่นะครับก้มตักก้มตักเลยสาวแหล่เอ้ย เอาครับคือดื้อ45แพ้เดียวพร้อมแล้วเอาโชคดีครับนับ1 2 3ไปคือดื้อ
ไปลูกไป
โอ้
ไปลูกไป
กินจำบ่รุ่นนุ่มอุบลไปแล้วครับ189 10หนุ่มอุบลเอารุ่นนุ่มอุบลไว้ครับ80 90บักคือดื้อกับไปตัดหัวไฟออกอีกแล้ว โอ้ย อยากใส่ปลายเป็นตะจูงด้วย เอา หาจูงบ้างละ กับพ่อเบรกพ่อเบาอยู่ช่วงนี้ แต่ว่าลงมาตามหรือซ้ำไหนกับเบิ้งกันไปก่อนครับ45นี่ นี่ละเล็กน้อยล่างนี่พี่น้องนี่ บ้านนี่พี่น้องเอ้ยพระโจจะรออยู่บ้านนี่ แน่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 ยังที่ให้ย่องกูให้กูย่องได้แน่เถอะ เอาเบาสวยเลยพี่น้อง
บังไฟจับหาง200พุ่นละวะ
สูง โอ้สูง
45สบายสบาย
ก็อยากเห็นอาการมันสิดอก
เงียบยากอยู่ น้ำเป็นขีด
น้ำเป็นขีดน้อยนั่นน่ะเป็นขึ้นเป็นสั้นนั่น
200บ่ได้
เหนือพระอาทิตย์บ่
บ่ครับมันห่างออกมาใกล้แล้ว
195ครับ บักยูเดอ
เอากลับบ้านด้วย
เก้าอี้เขาบ่
มีจริงด้วย
เนาะหาเก้าอี้มาแล้วตัดให้มันสั้นๆอย่างนี้นะ
ไม่ไปหาอยู่วัดนะ
ทางมาไฟอย่างนี้
เออขาหักๆพวกนี้เนาะ
แล้วแกไปอ่ะ
ไม่
เอาจัง
รอคำเดียว นอกนั้นไม่เอาเบิร์ด
บอกคำเดียวเลยยาเลยกูตบมู
เอาคำเดียวครับ
แห้งโพด
ในละผาเช็คบ่มีจ้ะ พัดออกมื้อนี้อากาศดี
ขนาดว่าดนตรีเลิกแล้วหนูยังนั่งกินจนฮอดตี 1 ครึ่งเนาะมื้อ
ร่างไฟขึ้นดีอยู่ดอก
จนว่าอันนั้นส่งนักดนตรีส่งอันแดนเซอร์ส่งอันนั้นกลับเบิดเจ้าของ
มีแรงไหมเนี่ย กี่เขาใส่เท่าไหร่น้อย
13 ใช่ มีแต่คนใช้13จะเอาอีสานมีแต่13.8 13ครึ่ง13เลยก็มี อันเนี้ย15
สมัยข้างล่างมัน12เลย
ใช่มี12แต่โบราณกว่านั้น12แล้วก็เขาก็ขยับขึ้นมา13นั่นแหละทุกวันนี้ก็13ก็เต็มเลย
ช่วงจัง18
บางคนก็14แต่เนี้ย อันนี้ เดี๋ยวแห้งดีว่ะ
เริ่มหน้าหักแล้วแกเริ่มหน้าหักแล้ว
ง่ายกว่าอาทิตย์ที่แล้วว่ะ
เริ่มยุ่งว่า
วัน
ผมถ่ายเจ้าผมมาเจ้าเทียผมเลยไปเอายอดหามินเจ็ดใส่
อย่าง
ไปตำยอดแล้วมันเขาไว้ วีอันเดียวกันดิ โอ้ย แต่ปีนขึ้นที่รี่แล้วเด้ ไม่มีบอกพรแม่พรแม่มันก็บอกพร <laughs> ปุ๋ยอะไรมาได้ไปมันไปครับกันเนาะ
ไม่มีไฮโลนะคะเขาได้เล่นไฮโลไหม
อันนี้ปุ๋ยให้ขี้เกียจนี่
ใช่
เป็นอะไรทุกอย่าง เอาปล่อยอยู่บังเหรอคือมาบังเดียว
มาแต่บางนิ้วสิ ไปสองตัวเลย
ผ่านบ่
ผ่านบางใต้บางนิ้ว เข้าบนล่าง
ตายธรรมดาตาย
อาทิตย์ที่แล้วเลยหัวอย่างเดียว
เอามาลองลงไปนิ้วอัดไว้มันจะได้ลองอีกเทื่อ
งานสองมัน
หมอมันกลมน้อย
กลุ่มแล้วมันปึ๊บแล้วมันตักขึ้นนี่คืออยู่สั่นเออเขาทา ตักออกปั๊บออกไปสิ
งามนี่สั่น คันขึ้นไปแล้วเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นแล้วผมยันอ่ะ
อย่างที่มัน
เบิดเลยนะบ่
เอามันก็ให้เลขเลยล่ะ
อันนั้นมันเกี่ยวดันล้มเนาะ
นี่แล้วมันจะได้บางอย่างเลย อ่ำพูดได้ดีพุ่นเพิ่นทายถึงมอง63พอดีอ่ำอ่ะ เพิ่นลงสตอรี่เพิ่น มันไปให้หวยเพิ่นว่า ไปกับตุ้ยไม่ได้คิดว่าเจ้าของสิซื้อดอกหวยนั่นไปกับตุ้ยไปตลาดไอ้วังสมบูรณ์มาตุ้ยว่า ตุ้ยไปเบิ่งลอตเตอรี่เขาเอามาซื้อก๋วยจั๊บเพิ่นเลยเขาไปเบิ่งลอตเตอรี่มันก็ซื้อ2ใบ ไปเห็น63ว่ามา63เลยเอาใบนึงแม่ค้าก็ยัดเยียดให้นี่เอาตัวนี้สวยนะ
เลยอย่างเงี้ย พี่โทรไปหาน้องมิ้นแล้วเมื่อเช้าไม่มี
กันเครื่องเลยบ่ต้องการกลางจูด
ชื่ออะไรนะน้องมิน
บ่กันนี่หรอก นี่สิกัน บางนี่เขากันทีเดียว
ทำไมจืดมากเลย
มีโคราชก็ไม่มีก่อนรายงานยัง
มันกินน้ำเปล่าพี่ไม่ใช่ลิ้นหนูไปแล้วเหรอ
หาแล้วไม่เจอ
โค้กหรือเปล่า
ไม่มี
ลูกๆ
โค้กขวด
บ่ต้องให้มันเปียก
จืดแบบ จืดอ่ะโค้กขวด
ลำไยก็ไม่มี
ไม่มีความซ่าไม่มีความหวานไม่มีอะไรจืด ไม่เหมือนโค้กอันนี้นะโค้กขวด
ให้มันนอนบ้านก็ไม่มันนอน
อันนี้โค้กแก้วขวดแก้วขวดแก้ว
กลับไปหานายกเลย
หรือว่ามันถูกแดดอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะมา
อยู่บังไฟ
จืดมากแบบจืดแบบ กินน้ำเปล่า
800กัดเทวดา
อย่างเดียว
กัดเทวดา
แล้ว
ไปบอกเขาน้ำเลยร้านนะ
บอกไอ้ตะปอนน้ำเลยเหรอ
ไม่ใช่เราอะ
ไปบอกของไหนอ๋อขับเครื่องซื้อ
อุ้ยเต็มเลยมั้งน่ะ
ไม่เต็ม
ไม่ใช่
มันเตรียมนิดเดียว
กำลังขึ้นใช่ไหม
เพราะอันเด็กบังไฟเหนียวของพอเท่าไหร่ครับเด็กไฟกิน
อันนี้ครับผมบ่ได้มาครับ
อันนั้นของ
ผมใส่10 มิลครับผมบ่ได้มาผมแต่งมาแต่บ้าน
เพิ่นยืมมาบ่
ของอันนี้ของมัมรัดของตาเฉิด
เพิ่นไปใส่บ่
7 มิลเนาะเพิ่นใส่อยู่นี่
จากมินบ่รู้
ใส่จากมิล
เพื่อเพิ่นยืมมาดิ
ผมใส่7 มิลครับ
เออเพื่อเขายืมมา
นี่หั่นล่ะบ่ฮู้กันเดี๋ยว
ถามเพิ่นก่อน
ถามบักเฉิด ถามมัมรัดน่ะ อันนี้ไล่เล็กมาแต่บ้านบ่ได้ ไปมาใส่อยู่นี่
แบกเลย
เอ้าก็มือสูบยาบ่หั่น
นัด ท่านได้แล้วบ่เดียวนะจัดไปซื้อเดี๋ยวสิไป
เมื่อกี้ข้างนอกให้เพิ่นจะแทน โอ้โห อีกเยอะกว่าท่อสองเลย
แต่บ้านให้เขาไม่น่าเกลียดหรอกแต่มันนอน
ตำไล่แตกๆเมื่อซานนะพี่น้อง
บางนี่จำเสียม
เอาเวลาดูมา
มีรางวัลกับอาทิตย์หนึ่งรถมาเนี่ย
เบาอยู่ เดี๋ยวก็เบิ่งกันไป มาไปอย่างมันเกิดขึ้นได้แล้วละ ยังไม่ด่วนสุดบอก รุ่นครับเทวดาแล้วครับเพราะที่มาเทวดาครับ รุ่นครับลูกพี่จัดเทวดา ทีมงานซับทหารเทวดาจัดตัว ครับโอกัด
แต่เมียได้ลิ้น
น้องกัดเทวดา
แต่เมียได้ลิ้น
หาเท่าไหร่เอ๊ะ
65แพ้เดียวครับ
65แพ้เดียวครับรุ่นไปก่อน ทำเวลาได้มากนะครับมันจะมีควันของเห็นบ่อยผมไปทางซ้ายควันเล็บแหลมนั่น
ได้ล่ะ
เยอะหรอกขอให้โชคดีครับ1 2 3ไป มันได้เท่าใดก็เท่านั้นนะพี่น้อง เอาละกัดเอ้ยเอาละลูก เอาละกัด เอาละกวนอยู่ ก็เบิ่งพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่หลากยังบ่สู่เล็กหน่อยอยู่ น้องกัดเทวดา ลากกวนติดมาบางๆ เดี๋ยวตะกลาง
20มันนี่ไหลเลยบาดนี้ อันนี้ก็ไหลเลย ไหลหัวลงเลยนี่
30ผ่านไป
ขาวก่อน
ก้อนขาวยังไงนั่น
ข้องจรวดนั่นน่ะ
ข้องจรวดนั่นล่ะพี่น้อง
เจ้าอีหลีนะ
คือสิได้แค่เจ้าแหละเบิ่งทรงล่ะ
แม่น นี่ก็40 50
40ผ่านไป
สู้เขาบ่ได้หรอก
เอาตำแหน่งนี้สู่เขาไม่ได้หรอกบ่ไหวบ่ไหว
เขาไปใหม่
ปั๊บ ลุงแล้วครับ250พอดี
ไม่ทนรับรางวัลเดี๋ยวเข้า
อากาศมากินมาม่า
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็อยู่
เพราะอากาศหนาหนาวกับหนาฝนหนาอย่างนั้นอยู่ได้อยู่หนาหนาวปุ๊บ มันเป็นลมมันเป็นลมบ่อุ่มบังไฟอ่ะลุ่มที่มันสิอุ้มมันเบาๆ
เป็นลมกด
มันมา
ลมกด
ไฟโบกนี่ที่เป็นตะจุดอยู่
มันเป็นหนาวกับฝนไง เพราะว่ามันยังไม่หมดฤดูกาล
หน้าหนาวมันเป็นความกดอากาศต่ำมันกดลง
มันไม่อุ้มอะไรเลย แรงโน้มถ่วงไม่มีนี่อย่างวิทยาศาสตร์มาแล้ว
เขาเอาไว้ออกช่วงนั้น
เอาเห็นบ่เวลาเขาจุดควนไฟน่ะมันคือบ่ลอยขึ้นเทิงๆอ่ะ มันจะลอยไปต่ำๆเนี่ยไปตาม
แม่นก็เขาจุดปุ๊บแม่งควันหนีไปน้ำหายใจไปเลย
แต่นี่เสร็จแล้ว เพื่อนเออเอาไปกล้องนึงเออขนาดเอาไว้กล้องนึงก็ได้ ฮะ หิวข้าวบอก มีแหนมกับข้าวเหนียวแข็งๆอยู่เด้
เอาแหนม
ข้าวเหนียวปั้นน้อย
เอาแหนมมาแก้มเหล้าหน่อย
นี่แหนมเก็บแล้วไหนเหล้าหมดแล้ว
เดี๋ยวซื้อเหล้าขาว
เบ้ยซื้อเหล้าขาวอีกแล้วปวดหัวอีกแล้ว แท้วะ ได้เห็นนะถ้าบ่ฮอดสาม
ใช่มือเลยพี่น้อง เอาบอกของเพื่อนนี่ครับ
ไม่ได้เอาสไลด์มา
ทำเวลาลงมานะครับ อาวิที่ผาวิเนาะ ก็เบิ่งกันไปลุ้นกันไปละ ยังไม่รวมสรุปแล้ว เอียงขับรอบตัวซ่าๆนั่นละพอเบียดพอเบา อีกบ้างหนึ่งครับ
ตักกะแตนบิน
นรุนตั๊กแตนบิน45แผลเดียวนักลอยด้วยตั๊กแตนบิน อาเสียเป็นฟังลูกบอกนครแวหาบวก
ยังยัดก่อน
ขอเสีย ท่าเก่าท่าเดิมครับทำเวลามา ยัง อาตัวตั๊กแตนบิน45แผลเดียวพร้อมแล้ว ขอให้โชคดีครับ1 2 3ไป
พอเดิน
เผาเดินเดิน เดินแต่เผา
เอาจังหวะแรกครับจำ
เอาเบาไว้ลูก
เขาเอาทอนิ้วมาเล่นเป็นหยังวะมาตอนนี้
เบาเลยที่นี่
กลับตัวกว้างๆ
เอาไปเรื่องครับรอบตัวได้ครับพอเบรกพอเบา ลำตัวก็แช่ตู้เย็นไว้ละ เอายังอีกว่าพี่น้อง
โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่โอ้เล็กๆกลับตัวกลับตัวช้าๆ
เอานุ่มผู้บวนครับยังอีกบางหนึ่ง
อยู่ในควนอยู่ในควน โอ้ยหน่อยแต่วะ ไปไหม
เอาเต็มที่ให้ครับ
นี่แหละครับเด็กหน่อยยุคใหม่
10 วิไป
แม่ 10 วิเลยเนาะ
มันช้ามันช้า
มันได้อีหลีอยู่ดอก110
ตั๊กแตนตับ210วิครับ210วิตั๊กแตนบิน
โอ้เห็นเลข200แล้ว